สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ผมคันปากมาก อยากเล่ามากครับ เรื่องมีอยู่ว่า คือ เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบเรื่องอย่างว่ามาก อาจถึงกับหมกมุ่นมากในบางครั้ง เรื่องของผมก็มีอยู่ว่า ผมทำงานเป็นพนักงานขายอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง อยู่แถวๆภาคตะวันออกครับ ชีวิตเซลล์ก็ได้พบปะผู้คนมากมาย และผมก็ชอบแชทคุยกับสาวๆเวลาว่าง บางครั้งก็นัดเจอกัน 2-3 ครั้ง แล้วก็จัดการกันเลยครับ แต่แบบนั้นมันธรรมดาไป ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าที่ควร หอที่บริษัทจัดให้พัก เป็นหอรวมสำหรับพนักงานทุกแผนก ทั้งโสดและมีครอบครัว ส่วนผมก็อยู่ชั้น 3 ซึ่งมีห้องพักอยู่2ห้อง ข้างห้องผมนี้เป็นของหัวหน้าทีมฝ่ายบริการ ไอ้หัวหน้าทีมคนนี้มันมีเมียโคตรสวยเลยล่ะครับ ใหม่ๆก็ไม่ได้คิดอะไร มีอยู่วันหนึ่ง พอดีวันนั้นตื่นสายครับ ตื่นมาประมาณ9โมงได้ กำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำดันไม่ว่างซังนี่ ห้องน้ำมีชั้นละห้องครับ ก็เลยกะว่าจะเดินลงไปใช้ชั้นล่างสักหน่อย พอเดินลงไปตาก็เหลือบมองไปที่ห้องน้ำ ซึ่งประตูห้องน้ำค่อนข้างเก่า ด้านล่างผุขึ้นไปเกือบ 20 เซนติเมตรได้ และสิ่งที่ผมเห็นครับ น้องนุชแฟนเพื่อนกำลังนั่งยองๆซักชุดชั้นในตัวเองอยู่ในสภาพไม่มีอะไรปกปิดเลยครับ ผมนี่ตาแทบถลนเลยล่ะ ดอกไม้ของน้องนุชลอยเด่นอยู่เต็มตาเลยครับ จากที่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ผมก็เปลี่ยนเป็นแอบไปก้มมองดูดอกไม้น้องนุชใกล้ๆกับประตู ดอกไม้ของน้องนุชโคตรสวยเลยครับ น่าจัดการมาก ขนาดมีสามีแล้ว แต่ดูดอกไม้ไม่มีร่องรอยความสึกหรอเลย ผมงี้แทบทนไม่ได้ กะจะพังประตูเข้าไปขอจัดการสักครั้ง แต่ผมก็ใจเย็น ลืมบอกไป วันนั้นเป็นวันหยุดของฝ่ายขาย แต่ฝ่ายบริการทำงานปกติ ที่ทำงานเลยไม่มีใครอยู่ครับ คิดได้ดังนั้นผมเลยแอบเข้าไปซุ่มรอในห้องของน้องนุช รอสักพักน้องนุชเดินเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ถอดผ้าขนหนูออกเหลือแต่ตัวขาวๆ ตอนนั้นผมแทบอยากกระโดดเข้าไปฟัดตอนนั้นเลย แต่ผมก็ใจเย็นไว้ก่อน หลังจากถอดผ้าขนหนูออกแล้ว น้องนุชก็เดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง หยิบโน่นมาทา หยิบนี่มาแต่ง พอแต่งเสร็จผมเห็นน้องนุชกำลังจะใส่ชุดชั้นใน ผมเลยรีบออกมาจากที่ซ่อน น้องนุชเห็นผมตกใจมากครับ หน้างี้ซีดเลย แล้วดันมีหน้ามาถามผมอีกนะครับ ว่าผมเข้ามาทำไม ผมไม่พูดพร่ำทำเพลง กระโดดเข้ากอดน้องนุชทันที น้องนุชทั้งดิ้นทั้งร้องครับ แต่ก็ไม่รอดโดนผมจับมือไขว้หลัง เอาผ้ามาอุดปากไว้ หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆสำรวจร่างกายของน้องนุชทุกซอกทุกมุม บัวตูมน้องนุชไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ขาวมากๆ ยอดบัวสีชมพูสดใส ถึงว่าแฟนน้องนุชถึงได้หลงได้ห่วงขนาดนั้น ผมค่อยเล่นบัวตูมของน้องนุชทีละข้าง แล้วก็ค่อยไล่ลงมาที่ท้องน้อย แล้วก็มาหยุดที่กลีบดอกไม้แสนสวยที่ทำให้ผมคลั่งไคล้ ผมค่อยๆผลักเข้าไป น้องนุชมีอาการบิดหนีเล็กน้อย ผมละเล่นอยู่นานพอสมควร น้องนุชนี้พูดไม่ได้ศัพท์เลยล่ะครับ ขนาดเอาผ้าอุดปากไว้ยังได้ยินขนาดนี้ ผมเลยลองเอาผ้าออก น้องนุชไม่มีอาการที่จะร้องอีก มีแต่พูดเสียงแหบๆออกมาว่า พี่วันจ๋าอย่าทรมานนุชอีกเลย ผมได้ยินดังนั้น ก็จัดการเอามังกรน้อยพุ่งเข้าถ้ำทันที ดอกไม้น้องนุชแน่นท่อน้ำผมแทบจะระเบิดซะให้ได้ แต่ผมก็อดทนไว้กับดอกไม้งามๆคู่นี้นานๆ น้องนุชบอกผมให้แก้มัดแขนได้แล้ว ผมเลยแก้ให้ หลังจากนั้นน้องนุชล่ะครับ เป็นฝ่ายลุกเอง จัดการเองทั้งหมด ลีลาน้องนุชนั้นสุดยอดเลยครับ เห็นเงียบๆหยิ่งๆอย่างนั้น เรื่องอย่างว่าจัดเต็มครับ ผมขยับอยู่ประมาณ10 นาทีได้ ก็ปล่อยน้ำจากท่อน้ำทะลักเข้าไปในดอกไม้ของน้องนุชจนหมด แล้วก็เอาท่อน้ำให้น้องนุชทำความสะอาดให้ น้องนุชรีบคว้าแล้วจัดการทันทีเลยครับ ผมนี้แทบตายแน่ ผมกระซิบถาม ถึงสวรรค์ไหม น้องนุชบอกกลับมาว่า ถึงไปตั้งสองแน่ พี่วันเก่งมากๆเลย เขาชมผมใหญ่เลย แล้วก็นินทาว่าผัวตัวเอง ไม่ถึงไหนก็ปล่อยน้ำจากท่อซะแล้ว ไม่เคยมีความสุขสักครั้ง น้องนุชบอกอย่างน่าเศร้าๆ ผมเลยบอกไปว่า ต่อไปนี้นุชไม่ต้องนอนค้างอีกแล้วนะ พี่จะเป็นคนช่วยนุชเอง นุชได้ยินก็หันมามองหน้าผมแล้วพูดว่า กลัวแต่พี่ปอง แฟนน้องนุชจะจับได้นะสิ ผมเลยบอกไปว่า ก็อย่าทำอะไรประเจิดประเจ้อสิ น้องนุชก็พยักหน้าตกลง หลังจากวันนั้นผมก็หาเวลามาหาความสุขกับน้องนุชทุกวันที่แฟนเขาไปต่างจังหวัดมั่ง ไปทำโอทีมั่ง น้องนุชทั้งหลงและบอกว่ารักผมมากๆ แต่ผมก็ไม่อยากจะขึ้นชื่อว่าแย่งแฟนคนอื่น ก็เลยบอกกับนุชไปว่า เราหาความสุขกันอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปเลิกกับแฟนให้คนอื่นเขานินทาเลย น้องนุชก็เข้าใจและขอคำมั่นกับผมว่า อย่าลืมนุชละกัน มีหรือครับที่จะลืม ดอกไม้ก็ดี บัวตูมก็สวยอย่างนี้ แต่ความสุขกับน้องนุชไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เอาไว้ผมจะเล่าใหม่ละกัน อุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าใหม่ รับรองความสนุก โปรดติดตามละกัน ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะคะ